เอาไปฝากเพื่อนเลยครับก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปที่อื่นต่อไปกันเลย สำหรับที่อื่นที่ว่านะครับก็คือโรงแรมแถว Beppu ก็คือที่พักของเราเองนะครับไปถึงนู่นก็ตกเย็นพอดีเขาก็ให้เลือกชุดเพื่อรับประทานอาหารเจอกันด้านล่างเลยครับผม นี่ครับเพื่อนๆ จะมีชุดให้ใส่ทานกินข้าวนะครับเอามาเลือกได้ตามสบายเลยนี่เขาจะเรียงไว้ให้เลือก โอเค ว้าว นี่ครับนี่เราก็มาถึงห้องพักแล้วนะครับก็คือเป็นห้อง508นะครับที่เราจะต้องพักนะครับนี่มีพี่ๆร่วม เดินทางมาด้วยกันก็เพื่อนพนักงานด้วยกันนี่นะครับนี่โอ้คนนั้นไม่เห็นโอ้โห โอเคโอเคโอเคครับผมไปเข้าโรงแรมกัน โอ้ยเพิ่งถึงห้อง นี่ครับเพื่อนๆนี่ก็คือห้องพักของเรานะครับ เป็นห้องพักขนาด3คนนะครับก็คือห้องกับพักกับพี่เดชแล้วก็น้องอีกคนหนึ่งนะครับ นี่ นัดกันไว้ข้างล่าง 6:30 นะครับเพื่อที่เราจะไปทำอะไรนะพี่เดช
ไปทานบุฟเฟ่ครับมื้อเย็น
อ๋อ ไปทานบุฟเฟ่มื้อเย็นนะครับ ก็คือจะมีชุดให้ใส่ด้วยนี่เรามาแล้ว <laughs> เป็นชุด ทานอาหารนะครับนี่เลย อ่ะไปเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวไปกันละเดี๋ยวไปทานอาหารกันครับ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราแต่งตัวกันเสร็จแล้วเนาะเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเข้าไปกินร้านนี้กันนะครับเป็นบุฟเฟ่นะครับสุดยอดไปเลย ดูเนื้อดิดูเนื้อดูเนื้อ เนื้อนี่สุดยอดเลย ว้าว แซลมอนเพียบเลยครับผม นี่เพื่อนๆ อาหารในนี้นี่น่าอร่อยมากเลยนะครับโอ้โห ผมจัดแต่แซลมอนอะเนี่ยแซลมอนเต็มเลยอะ ตอนนี้หิวขอกินก่อนแล้วกันเพราะอยู่ที่เนี่ยมันเป็นบุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่แล้วก็การแต่งกายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลยเข้ามาก็คือต้องแต่งกายอย่างนี้นะครับ แซลมอนสดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ขอกินโชว์เลยแล้วกัน ไม่ไหวแล้วตอนนี้นี่ครับทุกคน โอเคขอกินก่อนครับ นี่ครับเพื่อนๆมาญี่ปุ่นนี่เขาไม่มีช้อนให้นะใช้ตะเกียบอย่างเดียวครับ โหเพื่อนๆ อันนี้นะหลังจากกินเสร็จนะครับนี่เลย เหลืออยู่3ชิ้นยังกินไม่หมดเลย เดี๋ยว อันนี้วิถีบล็อกเกอร์
บล็อกเกอร์ท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่งมีช่องเป็นของตัวเองแล้ว
จริงเหรอ
จริงครับ <laughs> อายตอนนี้อายอยู่ อ่ะนี่ฮะ ราคา 2,280 เยน ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ1,000 กว่าบาท 1,400 นะครับ กินอิ่มเสร็จแล้วเราเพิ่งเห็นราคานะครับ แต่ก็มีทุกอย่างนะฮะในนี้ ก็คือโอ้โหกินกันแบบอันนี้เลยอ่ะ
อันนี้รีวิว
ดูดิ ดูกุ้ง โอ้ กุ้งยังมาอีกเป็นตัวๆเลย แล้วอร่อยมากกุ้งเขา
เพิ่งเอามาเมื่อกี้นะครับขุดมาจากภูเขากุ้งภูเขาเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ผมชอบไอ้นี่
กุ้งจากทะเล
เป็นกุ้งจากทะเล เนี่ยผมชอบน้ำไอ้นั่นน่ะ มันอยู่ตรงนั้นน่ะ อร่อยมาก โอเค กินเสร็จแล้วก็คงอาบน้ำนอนนะ พอแล้ววันนี้พักผ่อนนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันพรุ่งนี้ครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพากันไปห้างใหญ่ห้างนึงนะครับ เราไม่รู้ว่าเป็นห้างอะไรนะฮะ ตอนนี้มันอยู่ใกล้กับโรงแรมนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไป แล้วก็ฝนมันก็ตกด้วยนะครับ ไม่เที่ยวไม่ได้นะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวเลยครับว่าห้างนี้มีอะไรบ้างครับ ไปกันเลย